ก็สวัสดีนะคะ ชื่อซินนะคะ เป็น co-founder ของ Delicious Wellness ค่ะ
ชื่อบุ๋มบิ๋มนะคะ จากแบรนด์ Soulmate ค่ะ
น็อตอายุธพนันนะครับ เป็น co-founder และเป็น เอ็ม ดี ของ Shinsen Fish Market ครับ
ผมโจนะครับณัฐวุฒิเผ่าปรีชานะครับ เราทำขนมเพื่อสุขภาพนะครับ ภายใต้ยี่ห้อชื่อ Wellbe
ทุกคนชอบคิดว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจมันสบายทุกๆอย่างแบบอุ๊ยสบายมากแต่จริงๆแล้วค่ะ ว่าเราไม่เคยมีวันหยุดเลย
หลักๆก็คือจะประชุมกับทุกวันทั้งวันนะครับ เหมือนเราเป็นหัวหน้าครอบครัว มันต้องดูหลายฟังก์ชันในบริษัทนะครับ ทั้ง Marketing ทั้งจัดซื้อทั้งบัญชี
ซินเป็น nutritionist ค่ะ เป็นคนตอบไลน์ด้วยสำหรับเคสที่ยากๆนะคะ ที่น้องเขาจะส่งขึ้นมา
นอกเหนือจากเรื่องงานแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องส่วนตัวที่พอดีผมมีลูกน้อยสองคนแล้วนะครับ ก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะกับการดูแลลูก
ในเมืองไทยเนี่ยทุกคนใช้ ไลน์
คนไทยอะค่ะชอบแชทชอบสวัสดีนะคะไซส์นี้นะคะมีหรือเปล่าสีนี้มีหรือเปล่า
ลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่เขาอาจจะไม่คุ้นชินกับการไปซื้อของภายใต้ e-commerce แพลตฟอร์มต่างๆ เพราะกดยาก แต่ ไลน์ ที่เป็นเครื่องมือติดมือเขาอยู่แล้วเนี่ยทุกคนใช้เป็นส่งสติ๊กเกอร์กันเป็นอยู่แล้วเนี่ยผมว่าเขารับได้แล้วมันไม่เคอะเขินในการใช้เลยครับ ก็หลังจากที่ Wellbe ได้เข้าไปใช้ ไลน์ Official Account นะครับ ก็ได้เห็นทั้งโฆษณาเองหรือเพื่อนๆ forward มาให้นะครับในเรื่องของ LINE Family Club ก็ได้มีโอกาสเข้าไปลองสมัครนะครับ แล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆ ในนั้นมากมาย
แค่เราแค่ไปสมัครสมาชิกฟรีด้วย เราก็ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ กลับมา
จริงๆซินก็มีกดรับสิทธิ์ในส่วนของการช่วยลด cost ในค่าจัดส่งไปค่ะ
คือด้วยความที่ว่ามันส่งไปเกาะเราก็แจ้งค่าขนส่งกับลูกค้าประมาณ เจ็ดสิบ บาท สุดท้ายนะคะ โดนไป หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเลยค่ะ โอเคใน LINE Family Club อะค่ะ มีส่วนลดให้กับทางเราอยู่ เราก็ไม่ขาดทุนไปเนาะในครั้งนั้น เราก็รู้สึกว่า happy มาก
สิทธิพิเศษของ LINE Family Club ที่เพิ่มประสิทธิภาพ เขาก็จะมีตัวจัดการเรื่องบัญชี รวมถึงการจัดการพวก เอ พี ไอ หลังบ้าน
เราใช้ซอสอยู่แล้ว เพราะทางซอสก็เหมือนเป็น partner กับทาง LINE Family Club มันดีตรงระบบสต็อกสามารถเช็คได้เลยว่าเข้าออกเท่าไหร่ ยอดเงินขายวันนี้เท่าไหร่ แต่ละเดือนเรามีการขายเท่าไหร่กำไรเท่าไหร่
สิทธิพิเศษอันนึงนะครับที่มีประโยชน์มากๆเลยในการเพิ่มยอดขายนะครับก็คือการที่ตัว LINE Family Club เองเนี่ยมีโครงการนะครับให้กับร้านค้าเนี่ยสามารถลุ้นสิทธิ์นะครับเข้าไปโปรโมทร้านค้าในพื้นที่ของ ไลน์ ได้ด้วยครับจำได้ว่าเราสร้างยอดขายได้ประมาณถึงหลัก สอง ล้านบาทต่อเดือน ที่ขายบน ไลน์
สามารถกดรับนะครับตัว handbook ได้ฟรีๆนะครับ ซึ่ง handbook เนี่ยก็เหมือน manual หรือเป็นเป็นหนังสือที่สอนเราว่าเอ๊ะจริงๆ ไลน์ทำอะไรได้บ้าง
ซินเห็นว่าเขาจะมีคลาสทาง Zoom ที่แบบเหมือนสอน เอส เอ็ม อี ในการยิง ad สอนใช้ฟีเจอร์ต่างๆ ผ่านทาง ไลน์ อะ
<laughs>
มีสิทธิพิเศษหรือ benefit ให้กับตัว member ของเขาค่ะ อย่างล่าสุดซินเห็นมี Krispy Kreme แล้วก็มี Dairy Queen
ถ้าเรามี back office คือเป็นน้องๆในออฟฟิศอะค่ะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเราก็เลยไปใช้ ซื้อของขนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าในออฟฟิศประจำ
ตอนนั้นเหมือนจำได้ว่าเป็นช่วงโควิดแรกๆอะค่ะเขาก็จะมีแบบรางวัลแด่คนช่างขาย เป็นเหมือนเป็นแบบ gift box อะค่ะ เปิดมาเนี่ยเขาก็จะมีให้ตัวสเปรย์เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เล็กๆ ให้เราพกพาได้นะคะ แล้วก็มีตัวเป็น candle ค่ะ ให้จุดเขาคงเข้าใจว่าเราเครียดนะคะช่วงโควิดซึ่งรู้สึกเอ้ยเขาน่ารักอะเหมือนเขาใส่ใจเราเหมือนเขาเห็นเราเป็นครอบครัวจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะครับทีม LINE Family Club นะครับที่ ช่วย เอส เอ็ม อี นะครับทั้งเรื่องของการลดต้นทุนนะครับในการค้าขายออนไลน์นะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการคำสั่งซื้อต่างๆนะครับเพิ่มยอดขายแน่นอนนะครับมีช่องทางมากขึ้นการเข้าถึงลูกค้ามากขึ้นนะครับให้ความรู้ให้ความสุขเล็กๆน้อยๆกับเจ้าของ
อยากจะชวนนะครับผู้ประกอบการนะครับที่ใช้ ไลน์ โอ เอ ขายของอยู่แล้วนะครับหรือใช้แพ็กเกจรายเดือนกันอยู่แล้วเนี่ยมาเป็นครอบครัวเดียวกับ LINE Family Club นะครับ
สิทธิพิเศษเนี่ยเขาคิดมาเพื่อเจ้าของธุรกิจแน่นอนเลยค่ะ
ใช้ไลน์ขายค่ะ แล้วมันเลิกยากจริงๆค่ะ